คำเดิมตอนที่แล้ว อะไรกัน ฉันฝันไปเหรอ ฉันไม่มีตาแล้ว ฉันอยู่บ้าน ที่บ้านเหรอ To be continue อ่ะทุกคนผมทำ ทำตอนที่สามแล้วนะ ผมจะพูดเลย ตอนที่สาม ฉันกลับมาเรียนได้แล้วนะ ฉันกลับมาเรียนได้แล้ว สองวันต่อมา นักเรียนใหม่เจ นะ ชื่อเจ นาย นายเป็นใครกันแน่ ข้าเด็ก ข้าเด็กส สวัสดีไอ้โง่ ข้าเด็กซ To be continue เออ ขอตัดไปก่อน วาดตอนที่สี่ก่อนนะครับผม ผมไม่ตัดดีกว่า ผมขอวาดตอนที่สี่เลย ติดต่อกูไปไหนวะ โอเค สำหรับตอนที่สี่เดี๋ยวผมวาดแป๊บหนึ่ง ตอน ความลับ ตอนที่สี่ ตอน ขออภัยครับ ตอนที่สี่ โอเค วาดเลย ใจในรัก ขอแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้ยห้องรกห้องรกไปหมดเลยห้องกูเนี่ย โอเค วิธีการวิธีการวาดนะครับว่าก็ง่ายๆครับผม คือวาดส่วนหัวนะครับผม แล้วก็ระบายสีค่อยๆระบายครับ ระบายระบายระบาย โอเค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  ว้าวครับผม ขอระบายส่วนตัวก่อนนะครับ โอ้ยดินสอปั้น โอ้ยขออภัยครับโอ้ย ขอ ระบายส่วนตัวด้วยกัน แต่ผมขอลองห้องก่อนดีกว่า นี่ก็คือ ก็คือ ตัวละครตัวนี้ผมยังไม่ตั้งชื่อเลยไอ้สามตัว โอเคระบาย มาระบายกัน โอเค แดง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 กูอยู่ไหน ขอเดาแดงก่อนครับ โอเค ต่ำลงเรื่อยๆ โอเคระบายสีไม่สวยเลย ขอระบายเข้มๆเลยกันนะ โอ้ยขออภัยอีกแล้วครับ โอ้ ใช้สีไหนดีวะ เออสีกูอยู่ไหนหมดเลยเนี่ย ขอเป็นเปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วกันไอ้ เจฟ สีเขียวครับ ผมเปลี่ยนขอเปลี่ยนสีขออนุญาตเปลี่ยนสี เพราะสีสีดำกูไม่มีเลย ชมพูชมพูชมพู ชมพูกูอยู่ไหนเจอชมพูสักที แม่งเข้ามาแล้ว อย่าเข้ามาในห้องกูนะ คน ผมขอตัดไปดีกว่า